กราบเรียนคณะกรรมการประเมิน ผลการปฏิบัติงาน ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่ง ผู้อำนวยการ สถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ที่เคารพครับ ผม นายสันติพันชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีหราชเดโชชัย ประเด็นท้าทายนะครับการ พัฒนาสถานศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้โมเดลศรีหราชสมาร์ทพลัสสคูล ด้วยนวัตกรรมชุมชน สู่มืออาชีพที่ยั่งยืน นะครับในเรื่องของข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน คุณภาพครู คุณภาพสถานศึกษา ซึ่งโรงเรียนนะได้ศึกษาบริบทนะครับพบว่า ปัญหาที่เกิดขึ้น โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ในเมืองใหญ่ ท่ามกลางโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษหลายแห่ง ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอเมือง เป็นปัญหาที่ว่านักเรียนโดยส่วนใหญ่ ผู้ปกครองโดยส่วนใหญ่มีฐานะยากจน ดังนั้นเป้าหมายนะครับที่จะเกิดขึ้น เราก็ต้องสร้างทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต ให้นักเรียน ให้มีงานทำ เกิดความยั่งยืนในอนาคตนะครับจะเห็นว่ามีพื้นที่ป่า ป่ากล้วยหนองน้ำ สนามหญ้าที่สวยงาม เป็นแหล่งที่ สามารถ สร้างอาชีพ สร้างทักษะ ที่เกิดให้เกิดขึ้นกับนักเรียน ในเรื่องการดำเนินการนะครับให้เกิดการบรรลุเป้าหมายนะครับหนึ่งนะครับเราได้วางแผนออกแบบร่วมกับคณะครูผู้บริหารสถานศึกษาผู้บริหารการศึกษาต่างๆที่อยู่บริเวณเครือข่าย สภาศรีหราช นะครับแล้วก็คณะครูนักเรียนร่วมกันนะครับ สองปฏิบัติตามกระบวนการที่เราคิดออกแบบนะครับโดยใช้นวัตกรรม ศรีหราชสมาร์ทพลัส สคูล ซึ่งเป็นระบบนะครับที่พัฒนาขึ้นเพื่อให้นักเรียน โรงเรียนสู่ความเป็นเลิศ นะครับซึ่งพัฒนาเป็น Smart Director Smart Teacher และ Smart Student เพื่อนำไปสู่โรงเรียนที่มีคุณภาพ ตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา อาชีวนวัตวิถี จากการดำเนินงานของโรงเรียนนะครับทำให้เกิดผลลัพธ์ทั้งเชิงคุณภาพเชิงปริมาณ ของผู้บริหารสถานศึกษาครูและนักเรียน ทั้งระดับจังหวัดระดับชาติและระดับนานาชาติท่านผู้อำนวยการนะครับได้รับเข็มลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน และผ้าพันคอลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน จากสำนักงานคณะลูกเสือแห่งชาติ และผู้อำนวยการยังได้รับ รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่นเนื่องในวันครูแห่ง ชาติจังหวัดขอนแก่นนะครับครั้งที่ หกสิบเจ็ด พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นะครับ และยังได้รับโล่เชิดชูเกียรตินะครับศิษย์เก่าดีเด่นนะครับจากสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม นะครับและรางวัลนักเรียนนะครับได้ระดับเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงไทยระดับ ชั้นม สี่ ถึงม หก ในงานศิลปหัตถกรรมระดับชาติครั้งที่เจ็ดสิบ และ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองกิจกรรมแปรรูปอาหาร ทั้งระดับชั้นมต้นและระดับชั้นมปลายนะครับในงานศิลปะ หัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่เจ็ดสิบเช่นกันคณะครูนะครับยังได้รับ รางวัลครูผู้สอนดีเด่นนะครับเนื่องในวันครูแห่ง ชาตินะครับที่จังหวัดขอนแก่น นะครับจำนวนเจ็ดคน จะเห็นได้ว่านะครับโรงเรียนนะครับได้รับรางวัลชนะเลิศสถานศึกษาต้นแบบนะครับที่ มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศนะครับ Best Practice นะครับในการน้อมนำพระบรมราโชบาย ของในหลวงรัชกาลที่สิบสู่การปฏิบัติ โรงเรียนขนาดเล็กนะครับด้านที่สามด้านการมีงานทำมีอาชีพ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น และนะครับโรงเรียนนะครับได้ผ่านการคัดเลือกสถานศึกษาต้นแบบที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ นะครับในระดับ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่งในสิบโรงเรียนขนาดเล็ก นั้นหมายถึงว่า ในการบริหารจัดการศึกษาด้วยสีหราช สมาร์ทพัฒสกูล ในการขับเคลื่อน เกิดผลลัพธ์เชิงประจักษ์ทั้งความรู้คู่คุณธรรม ทักษะ ชีวิตทักษะอาชีพ นวัตกรรมสู่ชุมชนบรรลุเป้าหมายตามประเด็นท้าทาย ตามข้อตกลงอย่างแท้จริงขอขอบคุณครับ